นี่คือภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายประพันธ์สอนศิลป์อายุ สามสิบสี่ ปีกำลังใช้เหล็กแหลมงัดเพื่อเอาเงินสดในตู้เติมเงินโทรศัพท์ออนไลน์โดยมีผู้ต้องหาร่วมแก๊งอีกสองคนคือนางสาวพรประกายหิรัญยพิสุทธิ์กุลอายุ ยี่สิบสาม ปีและนายกิติศักดิ์คงถนอมพันธ์อายุ สามสิบ ปีคอยดูต้นทางโดยใช้เวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีก่อนที่ทั้งหมดจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ในที่สุดก็จนมุมถูกตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง จับกุมตัวได้ยกแก๊ง นายประพันธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งสารภาพว่าได้ร่วมกันก่อเหตุมาแล้วในหลายพื้นที่ส่วนใหญ่เน้นฝั่งธนบุรีโดยก่อนลงมือจะนำเหรียญไปหยอดในตู้เติมเงินเพื่อเช็คดูว่าภายในตู้มีเงินมากหรือน้อยก่อนที่จะใช้เทปกาวปิดกล้องวงจรปิดที่ติดไว้กับตู้เติมเงินแล้วใช้เหล็กแหลมงัดตู้เอาเงินออกมาซึ่งเงินที่ได้จะนำไปแบ่งกันใช้จ่ายและซื้อยาเสพติด
ก็ดูแบบพวกกลุ่มอื่นเขาทำกันแต่ผมไม่ไม่รู้จักเขาหรอก ผมดูว่าเป็นยังไงแล้วผมก็ลองทำดู ลองลองทำดูเฉยๆครับ ครับผม
ตำรวจได้รับการร้องเรียนจากบริษัทฟอร์ดสมาร์ทเซอร์วิสจำกัดเมื่อสองเดือนก่อนว่าถูกคนร้ายตระเวนงัดตู้เติมเงินของบริษัททั่วกรุงเทพรวมจำนวนกว่า ห้าสิบ ตู้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า สองล้านแปดแสน บาทจึงได้แจ้งความกับตำรวจและศาลได้ออกหมายจับผู้ต้องหาตามหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพได้ในหลายพื้นที่ที่ผู้ต้องหาก่อเหตุ
ในการติดตั้งให้เลือกจุด ยกตัวอย่างที่เซเว่นนะครับที่มีคนพลุกพล่านผ่านไปมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อย่าไปติดตั้ง ติดตั้งตู้เนี่ยบริเวณที่จุดอับ ที่มืดแล้วก็ไม่มีคนใช้บริการในช่วงกลางคืน จึงเป็นเหตุให้มีช่องว่างสำหรับคนร้ายในการก่ออาชญากรรม
ตำรวจเชื่อว่ายังมีกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้วิธีการและก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีกหลายรายซึ่งหากประชาชนมีเบาะแสสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อประโยชน์ในการติดตามจับกุมตัวคนร้าย นิติกรพรหมทองถ่ายภาพ ดารินหอวัฒนกุล สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน